นี่ครับหน้าตาผัดมาม่าของเราครับ วันนี้เราก็จะทำเมนูผัดมาม่านะครับ ใส่ผักบุ้งก่อนอื่นเราต้องก่อไฟก่อนนะครับ วันนี้จะไม่ใช้เตาแก๊สนะครับ วันนี้เราจะใช้เตาถ่าน เราจะต้องก่อไฟก่อนนะ นี่ครับเตาถ่านนะครับ ซึ่งอยู่นอกบ้านนะ เดี๋ยวเราจะก่อไฟ ก็ให้หลานไปซื้อมาม่ามาครับ ทั้งหมด4ห่อ โอ้โห นี่รสอะไรเนี่ย
อุ้ยอะไร
เอาถือไว้ เอาไปไว้ตรงนู้น
รสยำยำ
นี่ครับ เราจะผัดมาม่า4ห่อครับวันนี้
รส
เดี๋ยวเราจะต้มมาม่านะครับ ทั้งหมด4ห่อนะ ต้มเส้นให้มัน นิ่มก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามา ผัดนะครับ ซึ่งถ่านเรามีเป็นกระสอบใหญ่นะครับ ไม่ต้องห่วง ว่าถ่านจะหมด มีเป็นกระสอบ
เบิดตอนเลยติ หลายคนเด้อบอกอันนี้ก็จะเอามีดมาไว้ทางไหน
สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้ก็คือนี่ครับ มาม่านะครับ ที่เราแกะไปแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับ ก็จะมี แล้วก็มีน้ำมันพืชนะครับ ที่จะไว้ผัด แล้วก็มีน้ำตาล อันนี้คือผงชูรสนะครับ แล้วก็อันนี้คือพริกป่น แล้วก็มีมะนาวนะครับ แล้วก็มีที่สำคัญนะครับ เราจะใส่ผักบุ้งด้วยนะครับ วันนี้ พอน้ำร้อนนะครับ เราก็จะใส่มาม่า นี่ก็คือเส้นนะครับ ที่เรา ลวกเสร็จแล้วนะ ทุกคน
อย่าอ่อนว่ามึงอย่าฝ่ามาเฮ็ดให้เพิ่นเห็นเด้อ
เนี่ยและนี่ก็คือ เส้นที่เราลวกเสร็จแล้วนะครับ ทุกคน
คือบ่บีบซอยกูล่ะ
เค้กช่วยหน่อย นี่ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่เครื่องปรุง
ใหม่หมดแล้ว
ของ
หาแนวมัน
นี่ครับเราก็ใส่ผักบุ้งลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ โหสีสันน่ากินมากครับตอนนี้ นี่ครับหน้าตาผัดมาม่าของเรานะครับ